Baby Baby oh รู้บ้างหรือเปล่าฉันทรมานเพียงใด ผิดไปแล้วจริงๆอยากให้เธออภัย เธอพอจะมีหนทางไหมฮะ Baby Baby oh สงสารฉันทีวันนี้ขอร้อง ดังๆกลับมาเถอะนะคนดีมาใช้ใจเธอฟัง ว่าใครรอเธอเท่านั้น Oh baby to me Hey yeah. Oh, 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 no. สวัสดีครับผม นะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ยังมีเพลงมามาร้องให้ฟังนะอีกมากมายเลยนะครับถึงแม้อาจจะไม่ได้ชุดใหญ่เท่าฝั่งนู้นนะครับผม <laughs> เอ่อแต่ว่ายังไงก็วันนี้จะร้องให้ทุกคนฟังเต็มที่เลยนะฮะมีเท่าไหร่ร้องให้ฟังเท่านั้นเลยนะครับผมคูณไปนะฮะจากที่นั่งที่หายไปนี่ เดี๋ยวจะอัดอัดอัดเข้าไปให้กับทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นงาน Car Free Day นะฮะ เป็นงานที่ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าฟุกก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ ชอบปั่น fixed gear ตอนกลางคืนนะครับเพื่อเป็นการช่วงหนึ่งก็จะลดความอ้วนนะครับผมแต่ยิ่งปั่นก็ยิ่งอ้วนขึ้นนะครับ ฟุกก็ไม่รู้ว่าทำไม ครับผมมีขอเพลงด้วยนะฮะ <laughs> มีทิชชู่ด้วยนะครับ ครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับสำหรับงานดีๆแบบนี้นะฮะเห็นว่าเดี๋ยววันอื่นจะมีศิลปินท่านอื่นมาด้วยใช่ไหมครับ ก็ติดตามกันนะฮะ ครับ โอเคครับสำหรับเพลงต่อไปอยากฟังกันหรือยังครับ <laughs> โอเคครับผมลองได้ช่วยร้องด้วยนะฮะ รู้ทั้งรู้เธอนั้นร้ายกาจและฉันก็กลัวว่าใจจะขาดที่ยอมปล่อยมือจากเธอให้เธอจากไปฉันรับไม่ได้ No, no ฉันนั้นแค่แค่เหงาเธอไกล ขอระบายความสุขทุกค่ำคืนแต่ฉันนั้นก็ไม่ฝืนเต็มใจทำและทำร้ายสักเธอได้อยู่ดี ต่อให้ฉันต้องเป็นของตายฉันก็ จะยอมแค่ฉันได้เป็น ของเธอแค่นั้นฉันพร้อมไม่มีเธอไม่ไร หัวใจ ฉัน ลง ตลอดจากคนที่ไม่เคยต้องยอมแพ้ ใคร ให้เธอคนเดียวที่ฉันรัก ของตายนะครับผม ร้องเหงื่อออกเลยทีเดียว ชอบนะฮะสองฝั่ง ถ้าเบื่อฝั่งนี้ก็ ฟังไปฟังฝั่งนู้นได้นะครับผม แต่ฝั่งนี้อาจจะดูดีกว่านิดนึง โอ้ย พูดเล่น จริงๆเอ่อ จะต้องขึ้น ก่อนเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะครับแต่ว่าเห็นพี่เจนนิเฟอร์คิมขึ้นอยู่ คนอาจจะสับสนได้นะครับเพราะว่าโครงหน้าเราคล้ายๆกัน โอเคครับเพลงต่อไปก็เป็นเพลงสบายๆแล้วกันนะฮะ ขอใช้เพลงนี้เป็น สื่อแทนความหมายในการบอกรักแบบไม่ต้องมีคำบรรยายแล้วกันนะครับผม จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นวัน เพื่อเอาความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ใจมันยังยอมมันอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรเป็นมากมายว่าไงไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอ ให้รู้ว่า เท่านั้นพอขอบคุณมากครับผม ไม่ต้องมีคำบรรยายนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ยเห็นคนเริ่มเยอะขึ้นนะครับผิดกับทุกครั้งเลยนะฮะที่ตอนแรกคนเยอะๆแล้วก็จะน้อยลง <laughs> ครับ บอกว่าเพลงยังยังใหม่ไปนะฮะกลัวว่าเทพฟุกเอามาร้องแล้วอาจจะร้องดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย หน้าด้านจริงเลยนะครับ <laughs> เพลงของดิวขึ้นต้นยังไงนะ คงเป็นเพราะฉันฝันถึงเธอเมื่อคืน ตื่นมาก็ยังนึกนึกถึงเธอ เธอที่เคยรักเธอที่จากไป ใช่ไหมฮะอย่าลืมนะครับไปช่วยกันโหลดด้วยนะครับเพลงของ คุณดิวนะฮะ ดิวเดอะสตาร์ห้านะครับลืมชื่อจริงไปแล้วเห็นดิวเปลี่ยนบ่อย ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงของเพื่อนนะผลงานของเพื่อนฟุกก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ ส่วนผลงานของฟุกเองนะครับผม ติดตามได้นะครับเร็วๆนี้ อยากรู้เปล่า <laughs> ยังไม่บอก อะไรนะฮะอ๋อให้รีบร้องจะได้รีบกลับบ้าน นะครับพี่ ครับผมสำหรับคนที่ติดตาม ผลงานของฟุกนะครับเดือนหน้านี้ฟุกก็จะมี งานแสดงนะครับที่ จะเริ่มถ่ายทำแล้วนะครับเดือนหน้า น่าคิดว่าพูดเล่นอีก <laughs> คิดว่าพูดเล่นอีกใช่ไหมฮะ ติดตามได้นะครับละครเรื่องผีนางโชว์นะครับทางช่องเก้านะครับ ฟุกต้องเล่นเป็น นางโชว์ ไม่ใช่ ติดตามได้นะครับผมอ่ะช่วงนี้มาฟังเพลงสุดท้ายเป็นเพลงของ พี่ชายของฟุกเอง You're my first kiss ที่ทำใจฉันสั่นจูบนั้นฉันจำมาจนวันนี้ You're my first kiss กลับมาจูบฉันสักที Oh baby kiss me one more time You're my first kiss ที่ทำใจฉันสั่นจูบนั้นฉันจำมาจนวันนี้ Oh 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 ฉันสักที Oh baby kiss me one more time Hey, yeah, yeah. Tell me now, ขอบคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องฟลุ๊กเดอะสตาร์นะครับโอ้ครับผม จริงๆจริงๆอยากให้น้องฟลุ๊กร้องเพลงเยอะกว่านี้เนาะ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเจ๊คิมตรงนู้นร้องร้องเยอะกว่าแต่ว่าน้องฟลุ๊กเดี๋ยวมีภารกิจไปที่อื่นต่อ
ครับผม
นะฮะ เราก็คุยกันเล็กน้อยน้องฟลุ๊กถีบจักรยานหรือเปล่าฮะ
ทีครับ
ถีบงั้นถีบล้มไปเลย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะออกกำลังกายนะครับ
ครับครับผม
ก็โอเคในนามของสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยก็ขออนุญาตมอบของที่ระลึกกับน้องฟลุ๊กสตาร์นะครับ
ขอบคุณครับผม
นะครับ ช่างภาพหน่อยครับโอเคนะครับ โอเค โอเคนะครับขอบคุณน้องฟลุ๊กนะครับมีโอกาสเราร่วมงานกันใหม่ก็ปรบมือแก่น้องฟลุ๊กเดอะสตาร์ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม
โอเคก็